เอามาคนเดียวเหรอ มาคนเดียวเหรอ
ใช่ใช่พี่
เหรอ มาคนเดียวปฏิบัติหน้าที่มาคนเดียว เออ ดีเว้ย
บัดดี้ป่วยพี่
ฮะ
บัดดี้ป่วย
บัดดี้ป่วย
ใช่แจ้งมาเรียบร้อยแล้วพี่
เหรอ คราวหลังก็ต้องมาสองคนนะตามระเบียบนะ
เข้าใจพี่รู้ แต่ว่าบัดดี้ป่วยแจ้งมาเรียบร้อยแล้วครับเขาต้องสายซ้อน
เออ
โอเคนะพี่นะ
ก็ ผมก็มาเห็นประชาชนเขา ไม่รู้ว่าเขาผิดอะไรนะ แต่ก็ไม่รู้นะ ว่าบัดดี้ป่วย เออ ก็แปลกดีฮะบัดดี้ป่วย อะไรอีก แล้วไปขวางอย่างนั้นกูจะออกไงวะ แล้วผมจะออกไง มาจอดตรงนี้แล้วผมจะออกไงเอา
ยังไงนะ
ถ้าจอดตรงนี้ผมจะออกไง
เลี้ยวได้เลย
เอาเลี้ยวไปนู่นนะ มันนี่นะ
ผู้โดยสารเหรอ
นี่ผู้โดยสารนี่ทำไม ผมมีผู้โดยสาร เป็น องคมนตรีด้วยตรวจสอบไหม ตรวจสอบไหมเป็นองคมนตรีด้วย
เนี่ยนะ
ใช่
เชิญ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 ครับ
มาคนเดียวนะเนี่ย มาคนเดียวนะเนี่ย
โอเค
จับมันให้แบบเล่นมือนะ มันចោះទៅគឺទៅវាគឺទៅលេងជីហើយចោះទៅបានវាលេងជី <coughs> มาคนเดียวอ่ะ มาทำงานคนเดียวอ่ะ ดูดิ มาทำงานคนเดียว
ถ้ายังมาคน
ตามจริงอ่ะ ต้องมาสองคนที่ การจะมาทำงานนะ มันต้องมีคู่บัดดี้ แต่อันนี้ไม่มีคู่บัดดี้อ่ะ